คุณวิไลวรรณนะคะ สวัสดีค่ะ คุณวิไลวรรณคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณฝนคุณถนอมค่ะ
ค่ะวันนี้ ค่ะมีเรื่องทุกข์ร้อนอะไรเอ่ยวันนี้
คือว่าแฟนหนูทำงานมา4 เดือนแล้วค่ะ แต่ว่าบริษัทไม่จ่ายเงินให้อะค่ะ
อืม
ทำงานบริษัทอะไรเอ่ย
บริษัทเกตคอมมูนิชั่นค่ะ
เดี๋ยวเราไม่ถามอย่างนั้นดีกว่าครับอย่าไปถามพาดพิงนะ
อืม ค่ะค่ะ
เออเราไม่รู้เขาจะพูดไปถึงไหนไม่เอ่ยชื่อนะ
ค่ะ
เออเอาแต่เรื่องของเราว่าปัญหาของเราคืออะไรนะ
ทำงานแล้วไม่จ่ายเงินนะคะ
เออ เอ่อ
ค่ะ
เขาให้เหตุผลไหมอะคะว่าทำไมถึงไม่จ่าย
ไม่ให้เหตุผลค่ะ คือว่าทีมงานแฟนไม่ได้เงิน แต่ว่าเขามีเงินให้ทีมงานอื่นนะคะ
คือ บริษัทนี้รับเหมางานมาทำอะไรนะทำอะไรนะ
ทำงานของไฟฟ้าค่ะเขารับช่วงมาจากไฟฟ้าค่ะ
ทำเป็น เขาเป็นบริษัทที่รับงานตรงจากการไฟฟ้าถูกไหม
รับช่วง
ใช่ค่ะ
แล้วเรามารับช่วงงานจากบริษัทนี้อีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เราเป็นผู้รับเหมาช่วงเราทำงานของเราทำอะไรครับ
เดี๋ยวคุยกับแฟนได้ไหมคะ
อ่ะเอามาเอาคนที่รู้เรื่องอ่ะมาคุยมา
อ่ะ
สวัสดีครับคุณถนอมคุณฝนครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณชื่ออะไรครับ
สมโภชแบบฮะสมโภชครับ
คุณสมโภชคุณรับเหมาช่วงเขาทำงานอะไรนะ
อ่ามันเป็นไฟเบอร์ของ MEA ครับ
MEA เขาไฟฟ้านครหลวงเนาะ
ครับผม
อืมแล้วเราทำงานให้เขาเรา แล้วเขาไม่จ่ายเขาเรียกอะไรค่าแรงหรือค่าจ้างค่าอะไร
อ่าสัญญากันปีต่อปีจะจ่ายรายเดือนครับ
เออเราทำกับเขามานานแล้วยัง
ประมาณ7 ปีได้ครับ
ทำกันมาตลอดเลยใช่ไหม
ครับผม
เขาได้งานมาปั๊บเราก็รับเหมาช่วงเขาต่ออย่างนี้กันมาเป็นคู่ค้ากันมาตลอดนะ
อ่าใช่ครับ
ทีนี้พอมาถึงช่วงนี้ปรากฏว่าเขาไม่จ่ายเงินให้เราตามสัญญาผิดเงื่อนไขมากี่เดือนแล้ว
4 เดือนครับ
4 เดือนแล้วเราไปทวงแล้วเขาว่าไงครับ
เขาก็บอกรอก่อนรอก่อนนะครับ
อืม
รอก่อนนี่เพราะว่าเขาไม่ได้รับเงินจากการไฟฟ้าหรือว่าเขารับมาแล้วแล้วเขาไม่จ่ายเรา
เขาน่าจะรับมาแล้วครับ รับจากไฟฟ้ามาครับ
เออ ทีนี้ค้างจ่ายมา4
แล้ว
เดือนแล้วตลอดเวลาที่ผ่านมาที่เขาค้างจ่ายคุณมาเนี่ยคุณได้ทำอะไรบ้างแล้วครับ
ก็มีแบบไปไปมั่งไม่ไปมั่งอะไรอย่างนี้ครับมีงาน
เอาไปทำงานบ้างไม่ไปทำงานบ้างพอไม่ได้ตังค์ก็เริ่มจะไม่ไปทำงานอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
เขาไม่จ่าย
ไม่ใช่ละเขาไม่จ่ายผมไม่มีทุนไปครับ
เขาไม่จ่ายงานมาด้วย
เข้าใจไง พอเขาไม่จ่ายเงินเราก็ไม่ได้ไปไปบ้างไม่ไปบ้างถูกไหม
ครับ
อืม ทีนี้ คุณได้ไปร้องทุกข์ที่ไหนยังไงได้ทำหนังสือทวงถามไปแล้วไหมไปร้องอะไรบ้างแล้วหรือยังครับ
ยังไม่มีทำอะไรเลยครับ
ไปกรมแรงงาน
ออกไปกรมแรงงานมาตอนนั้นเขาบอกว่าให้ไปที่ศาลแพ่งเลยครับ
อืม
โอ้ให้ไปฟ้องเลยนะถ้าแนะนำอย่างนี้ก็ให้ไปศาลเลยไปฟ้องเลยใช่ไหม
ครับครับ
ทีนี้คุณจะฟ้องเขาไหมนะปัญหาตั้งคำถามคุณตรงนี้ก่อน
อ่าถ้าผมไม่ได้อย่างนี้ผมก็ต้องฟ้องอะครับ
แต่ว่ามัน
ทั้งที่เราค้าเป็นคู่ค้ากันมา7 ปีแล้วนะอย่าลืมนะมันเกิดอะไรขึ้นกับเขาเขามีข้อจำกัดอะไรถ้าฟ้องนี่มันก็ต้องเลิกทำการค้ากันเลยนะ
ครับ อ๋อ
เออใช่ไหมเราก็ต้องคิดเผื่อตรงนั้นด้วยใช่ไหมยังไง ใช่ไหมถ้าเราฟ้องกันเมื่อไหร่ปั๊บมันก็ต้องนำไปสู่การอะไรต่อไปก็ต้องไม่ทำงานกันแล้วถูกไหมถ้าฟ้องกันถูกปะ
ครับ ครับ
4 เดือนเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่ครับ
อ่าเดือนละ120,000ครับ
120,000ก็ประมาณสัก400,000 400,000กว่าบาทนะเกือบ500,000นะเนาะ
480,000 อืม
ครับ
ทีนี้เราก็มีลูกน้องก็ต้องจ่ายอีกหรือเปล่าครับ
ใช่ จ่ายครับต้องมีลูกน้องด้วยครับ
ทีนี้คุณค้างลูกน้องไหม
ค้างอยู่ครับ
นั่นนะทีนี้ลูกน้องก็ฟ้องคุณคุณก็ฟ้องต่อเป็นหางว่าวเลยทีนี้
<laughs>
ใช่ไหมใช่ไหมคุณผมจะแก้
โอ้ย
ครับ
ปัญหาให้คุณเนี่ยคุณในขณะแก้ปัญหาคุณเนี่ยลูกน้องกันก็ปรึกษาก็มาเหมือนกันว่าเจ้านาย สมโภชก็ไม่จ่ายเขาอยู่เหมือนกันนะทำไงอะทีเนี้ย
<laughs>
<laughs> ลูกน้องคุณอะไปร้องแรงงานได้เพราะเขาเป็นผู้ใช้แรงงานไม่ว่าจะมีสัญญาจ้างหรือไม่ก็ตามถือว่าเป็นนายจ้างที่ชอบโดยกฎหมายเขาก็ไปร้องกรมแรงงานได้ถูกไหม
ครับ ครับ ครับ
อันที่สองส่วนคุณเนี่ยไม่อยู่ในสภาพลูกจ้างแรงงานนะครับเป็นผู้รับเหมาช่วงอันนี้ก็เรียกว่าต้องไปฟ้องเรียกค่าเสียหายในทางแพ่งนะครับเพราะเหมือนกับจ้างทำของอ่ะเขาจ้างให้คุณทำอ่ะนี่ก็เรียกว่ากฎหมายว่าจ้างทำของอ่ะนะ
ครับ ครับ ครับ
อย่างน้อยที่สุดพี่สมโภชก็ต้องดูแลลูกน้องก่อนเลยสักครึ่งหนึ่งก่อน 20% 30% ให้ลูกน้องได้ไปต่อก่อนเพราะเราก็ต้องไปไหนเราก็ต้องทำงานแบบนี้เราจะไปทำงานอย่างอื่นก็ยากใช่ไหมเราก็ต้องทำงาน
ครับ
อืม
กับเขาเนี่ยพี่ก็ต้องคิดคำนวณดูว่าเฮ้ยพี่
ครับ
ไม่จ่ายเมื่อก่อนนะผมก็ต้องจ่ายลูกน้องก่อนนะมันเกิดอะไรขึ้นยังไงอ่ะ เนี่ยผมมองปัญหาทั้งระบบนะพี่นะเพื่อให้เห็นว่าโอเคลูกน้องพี่ก็มีปัญหากับพี่พี่มีปัญหากับผู้ว่าจ้างถูกไหม
ครับ
อืม
ครับ
ถ้าการไฟฟ้าไม่จ่ายเงินเขาสิ เดี๋ยวเราก็จะไปกระทุ้งการไฟฟ้าให้เนี่ยก็บอกการไฟฟ้าทำไมไม่จ่ายเงินเขาล่ะเขาผิดเงื่อนไขผิดนัดผิดสัญญาอะไรทำไม่เสร็จตามเงื่อนไขหรือเปล่าก็ไปดูเงื่อนไขเขาว่าทำไมเขาไม่จ่ายตามงวดงาน
ครับ
ทีนี้พอพูดมาถึงตรงนี้พี่สมโภชจะถามไงต่อจะฟ้องเขาหรือเปล่า
อ่าถ้าพี่พูดมาอย่างนี้ผมก็ไม่มั่นใจว่า
เริ่มคิด ใช่ไหมใช่ไหมพอเราฟ้องกันปั๊บมันเกิดข้อพิพาทกันขึ้นมาปั๊บมันกลายเป็นว่าผิดใจกันต่อไปก็ผมไม่จ้างคุณแล้วนะ
แล้วทำไงจะได้เงิน
อืม
อ่า
แต่ผมก็อยากได้เงินก้อนนะครับตกมา
ทีนี้ภรรยาถามว่าทำอะไรจะได้เงินเนี่ยนี่แหละนี่แหละต้องไปเจรจาพี่ต้องเจรจากันครับ ต้องเจรจาคุยกันได้มาก
ครับ
เขาไม่คุยค่ะคุณ
ได้น้อยออกมาก่อนเลี้ยงลูกน้องก่อน
ครับ
แต่ถ้าถึงที่สุดแล้วถ้าเขาปฏิเสธจริงๆมันก็ไม่มีทางอื่นก็ต้องใช้กฎหมายบังคับก็คือฟ้อง
มันไม่ใช่ทีมแฟนหนูคนเดียวอะค่ะ มันมีของน้องกับของหลานที่ทำงานร่วมกันอีกเป็นผู้รับเหมาอีกอย่าง
เข้าใจครับเข้าใจที่ผมพูดเนี่ยผมพูดให้คุณได้เห็นปัญหาทั้งระบบไงครับ
ครับ
อ๋อค่ะ
เขามีปัญหากับคุณคุณก็มีปัญหากับลูกน้องเนี่ยมันก็ชัดอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ครับผม
มากันเป็นลูกโซ่อะมากันเป็นลูกโซ่ถึงกันหมดอ่ะเพราะงั้นเราจะจัดการเรื่องนี้อย่างไร ถ้าว่าเอาละถ้าเขาไม่จ่ายเงิน580,000เนี่ยไม่จ่ายงั้นผมก็ต้องฟ้องนะฟ้องปั๊บ
อ๋อ
อืม
ต่อไปก็แปลว่าเลิกทำการค้าต่อกัน
ครับ
หรือเปล่าก็ไม่รู้ผมถึงต้องการให้เกิดการเจรจากันก่อนว่าโอเค มาเจรจากันก่อนไอการฟ้องบังคับเนี่ยมันฟ้องไม่ยากหรอกครับไอแค่การฟ้องเนี่ยมันไม่ยากหรอกครับ แต่ว่าหลังจากนั้นน่ะสิครับ จะไปต่อกันยังไง กลับมาดูคนข้างหลังเราก่อนพี่คือลูกน้องเรา
ครับ
เรายอมเจ็บเพื่อคนข้างหน้าเดี๋ยวเราไปไล่เบี้ยแต่ลูกน้องเราเนี่ยเราก็ต้องให้เขาได้อยู่ได้กินก่อนอย่างน้อยโอเค เรียกลูกน้องมากี่คนนะแต่พี่ยังไม่ได้ตังค์เลยอะ ตอนนี้ลูกน้องก็ไม่เชื่อพี่หรอกว่าเถ้าแก่เขายังไม่จ่ายมารู้แต่ว่าลูกพี่ก็ไม่จ่าย
ค่ะ
เรียกลูกน้องมา
อืม
นะว่ารับไป
ครับ
20-30% ก่อนนะอย่างน้อยเขามีกินรายวันก่อนนะที่เหลือตะไว้ก่อนค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนเดี๋ยวพี่ได้เงินมาเต็มก้อนรีบจ่ายทันทีเลยเราก็รับผิดชอบคนของเราใช่ไหมเพราะยังไงเราก็ต้องใช้เขาใช่ไหม
อืม
ใช่ครับ
ทีนี้ถ้าพี่จะตัดสินใจฟ้องอะนะผมบอกช่องทางไว้ให้ตรงนี้ก็คือหนึ่ง ไปพบนิติกรศาล อันนี้เราอยู่ที่นนทบุรีใช่ไหม
ครับ
คู่สัญญาเราอยู่ในกรุงเทพหรือนนทบุรี
คู่สัญญาอยู่ที่นปทุมครับ
ปทุม ถ้าจะฟ้องเขาเลยไปพบนิติกรศาลนะ
ครับ
เราก่อนที่จะฟ้องเนี่ยก็คือไปพบทำไมนิติกรศาล ให้นิติกรเนี่ยเชิญผู้ว่าจ้างนะ มาคุยกันก่อนเจรจา นี่ก็เรียกว่าเจรจาก่อนฟ้อง
ครับ
ตกลงกันได้ปั๊บเขาก็โอเคเขาก็ไปรับผิดชอบจ่ายเงินให้เราก็ไม่ต้องมันก็ต้องมันยังไงเขาเรียกว่า ก็ไม่ต้องบาดหมางกันเจรจา แต่ถ้า เขาไม่จ่ายไม่ชำระ จะนำไปสู่การฟ้องก็ฟ้องเลยทีนี้ครับ
ครับ
หาคนกลางมาเจรจาก่อนหนึ่งใช้นิติกรของศาลสองใช้อัยการ ช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายที่เรียกว่าอัยการคุ้มช่วยเหลือประชาชนคชกเนี่ยก็ได้ช่องทางนี้ก็ได้ที่ศาลเขาก็เจรจา
ครับ
โอเคไหมพี่
ครับผม
ลองดูอีกทีนะกลับไปคุยกันอีกทีหนึ่งนะเพราะว่ามันมีเรื่องตามมามีเรื่องตามมานะครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดี